ต้นนี้ต้นไหนนะครับ 4,000 4,000 บาทโอ้โหสวยแต่มันสวยมากครับ
ตัวนี้
มันเหมือน
ตัวนี้ก็4,000
มันเหมือนไดโนเสาร์เนาะ เหมือนกับหลังไดโนเสาร์หลังอะไรพวกเนี้ย มันไม่เหมือนต้นไม้อ่ะ
RB ไฮบริด
แล้วต้นข้างบนนี่ถ้าตีเป็นมูลค่ามันประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ตัวนี้ต้นหนึ่งเป็นหมื่น
อ๋อต้นเป็นหมื่นเลยใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนจตุจักรนะครับ วันนี้เป็นวันพุธมาส่องตลาดต้นไม้ครับ ตอนนี้ตลาดต้นไม้เปิดแล้วนะครับเขาจะเปิดวันอังคารกับวันพุธ2วันนะครับผม ต้นไม้เยอะมาก สำหรับสายต้นไม้ไม่ควรพลาดครับคลิปนี้มีหลายพันธุ์ที่ เราก็ไม่ใช่ขอต้นไม้เนาะไม่รู้จักแต่พอได้ยินชื่อได้ยินราคาแล้วโอ้โหแบบ สุดๆครับ สวยมากแล้วก็ราคาก็ได้เรื่องเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาดูทั่วงานเลยวันนี้ มันไม่ใช่แค่หน่อชำใช่ไหมครับ
ไม่อะค่ะ เป็นไม้ทาบกิ่งงาน
แล้วก็ลงก็กินได้เลย น่าจะใกล้ออกลูกเลยไหมครับ
ติดช่อถึงฤดูมันก็ออกได้เลย
อ๋อต้นเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นมะม่วงแรด ขายอยู่1,500ค่ะ
มะม่วงแรดพร้อมนี่ก็ขายอยู่1,500เขียวเสวย
เสวยต้นที่มัดอยู่อ่ะ1,800ค่ะต้นริมโน้น
อ๋อริมนู้น
1,800แต่ขายไปแล้ว
อ๋อโอ้โห มะม่วง ลงดินพร้อมถึงฤดูก็แตกช่อเลยนะครับเนี่ย สวยจัง อันนี้ต้นอะไรอะครับ
มะพร้าวทะเลทรายครับ
มะพร้าวทะเลทราย เออชื่อเพราะจังเลยอ่ะแต่มันจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้ใช่ไหมครับมันก็อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ แต่จะเป็นไม้ประดับเฉยๆจะไม่ทั้ง อ๋อ พวกนี้เป็นตระกูลตะบองเพชรหมดเลยใช่ไหมครับ โอ้สวยมากเลยครับ ตระกูลตะบองเพชรหมดเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆฟอบ สวยมาก
ต้นใหญ่900 900ลูกบอกว่า900อยู่แล้ว
ทำไมอันนี้มันขด
ขออนุญาตนะครับ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
กระบองทอง ตอนนี้300
300
ชื่ออะไรนะครับผม
กระบองทอง
ตะบองทองพูดทำสวยเนาะสวยมากเลยอ่ะ
300ค่ะ
เป็นไม้เก่า
ไม่เคยรู้จักชื่อต้นไม้เลยครับ ชื่อสวยมาก ตั้งแต่ชื่อยังแบบเพราะมากเลย
ก็ต้นเดียว
มันต้นอะไรอ่ะ
ยิมโนคอลิเซียม
โอ้โห ชื่อเพราะมากเลย ต้นลีโนโคลิเซียม
ยิมโนคาเลเซียม
ลีโนคอลิเซียม ชื่อ
มิฮาโนวิชิไอ
โอ้โห
เป็นสกุลใหญ่
ต้องจดลงมือ ถึงจะจำได้
นี่
<laughs> ชื่อเพราะมากเลยครับ อ๋อใช้
ใช้เนี่ยเอามาจากเอนไซโคลพีเดียเลย
โอ้โห นี่ ใช้แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
มันงั้นเอายกสมุดมาไม่ได้ นี่
แต่เราก็จะดูว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ
ใช่ให้ลูกค้าเนี่ยนี่มิฮาตัวนี้มิฮา
โอ้ต้องใช้แท็บเล็ตครับ ต้องใช้มือถือในการดูรายชื่อ
สวยจริง
สวยมาก ไม่ใช่สวยจริงๆธรรมดาสวยมาก ถ่ายเลยนะครับ
ตอนนี้4,000
ต้นนี้ต้นไหนนะครับ4,000
ก็เนี้ย
4,000 บาท โอ้โหสวย แต่มันสวยมากครับ
ตัวนี้
มันเหมือน
ตัวนี้ก็4,000
มันเหมือนไดโนเสาร์เนาะ เหมือนกับหลังไดโนเสาร์หลังอะไรพวกเนี้ย มันไม่เหมือนต้นไม้อ่ะ
RB Hybrid
แล้วต้นข้างบนนี่ถ้าตีเป็นมูลค่ามันประมาณเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ตัวนี้ต้นหนึ่งเป็นหมื่น
อ๋อต้นเป็นหมื่นเลยใช่ไหมครับ สวยมาก
แสนก็มี เป็นล้านก็มีที่ต้นให้ดูเมื่อกี้ต้นล้านหนึ่งล้านกว่าบาท
สวยมากครับ ราคามีตั้งแต่ 4,000 5,000 เป็นหมื่นครับ
เนี่ยมีฮา
นี่ร้าน
มีฮาโนวิชิไอเนี่ยตัวนี้ล้านกว่าบาทของคุณไข่มุก
ต้นล้านกว่าบาท
ไม่ขายด้วย ฝรั่งมาให้ล้านกว่าบาทไม่ขาย
เป็นตระกูลตะบองเพชรหมดเลยใช่ไหมครับตัวนี้
เขาคัดพันธุ์ได้ไง
อ๋อผสมพันธุ์คัดพันธุ์แล้วก็มันจะ
คัดพันธุ์ได้ แล้วมันออกมาเป็นคลิป
สวยมากครับสวยมากๆ หยกนำโชค โอ้โหชื่อมงคลมากเลยอ่ะ สวยมากครับต้นหยกนำโชค อันนี้ชื่อต้นหยกนำโชคนะครับสวยมากครับ สวยมากๆ ราคาเท่าไหร่ครับพี่ อันนี้250
มันมีต้นเล็ก50 บาทแต่ขายหมดไปแล้ว
ถ้ามันใหญ่สุดมันใหญ่ได้แค่ไหนครับ
โอ้มันใหญ่ไปเรื่อยๆค่ะหัวเบ้อเร่อเลย
อยู่ที่กระถางด้วยใช่ไหมครับ
ใช่อยู่ที่กระถาง
จะมีพื้นที่ของพวกอุปกรณ์ด้วยนะครับอุปกรณ์สำหรับตกแต่งนะครับ กระถางแบบต่างๆที่น่ารักน่ารักนะครับ เยอะเหมือนกัน มีหลายแบบนะครับสำหรับสายต้นไม้ ชอบเยี่ยมเลยครับผมสวยมากๆครับ ให้ดูครับ ฝั่งโน้นก็เยอะเลย อันนี้เป็นโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนหมดเลยครับ ต้นโป๊ยเซียนครับ สวยมาก ดูดอกครับดูดอก สวยมากครับสวยมาก ราคาเท่าไหร่ครับพี่ ราคาเท่าไหร่จ๊ะ150ทุกกระถางเลย5 บาท อ๋อ ถ้าฝั่งนี้จะ50ครับแต่ถ้าเป็นฝั่งโน้นเล็กนู้นก็จะเป็นเท่าไหร่นะ15 บาทมีหลายไซส์มีหลายอย่าง นะครับ โป๊ยเซียนสวยๆอันนี้อยู่โซนด้านหน้าเลยครับโป๊ยเซียน ส่วนนี้คือยังไม่รู้ครับเดี๋ยวถามเจ้าของผู้ขายก่อนต้นอะไรไม่รู้ สวยมาก อันนี้ต้นอะไรครับพี่ ต้นพยัคฆ์หมอก ชื่อโคตรเพราะเลยครับต้นพยัคฆ์หมอก เป็นเหมือนไม้เล็กๆสิ ถ้ามันโตมันโตได้ขนาดไหนครับ
มันลักษณะไม้คลุมดินไม่
อ๋อไม้คลุมดินเหมือน โทษนะครับเหมือนพืชตระกูลถั่วพวกนี้ใช่ไหมครับจะประมาณนั้น
ขนาดนั้นไม่สูงนะ มันจะสูงประมาณเนี้ย
อ๋อจะเหนือก็
ไม้กิ่งอ่อนไง
อ๋อ
จะอ่อน
พยัคฆ์หมอกครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย นี่ครับสวยครับสวยมาก ส่วนนี้ ขอโทษนะครับในต้นอะไรครับพี่ ทองอุไร โอ้โหดอกต้นทองอุไรครับ สวยมาก ต้นอันนี้องุ่นทะเลใช่ไหมครับ ก็คือ ฟอกอากาศปลูกในห้องแอร์ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อ ขอโทษนะครับราคามันเท่าไหร่ครับพี่
ไซส์นี้ขายอยู่300ครับ
ขายอยู่300ใช่ไหมครับ มันโตสุดได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
มันเป็นไม้พุ่มขนาดกลางนะไม่ใช่ไม้สูงใหญ่
อืม
ก็ประมาณสัก3 ถึง 5 เมตร
อืม
แต่หลายปีนะฮะมันโตช้า เป็นไม้ที่โตช้าเป็นไม้ที่ทนสภาพร่มได้แดดได้
อ๋อ ลมได้แดด
ทนสภาพน้ำกร่อยได้
องุ่นทะเลทราย
ครับ
ชื่อเพราะจัง
เราจะเห็นตามรีสอร์ทชายทะเลนิยมปลูก
อืมให้ดูใกล้ๆครับต้นองุ่นทะเลทรายครับ
ผลเขาก็ทานได้ด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกแปรรูป
ผลของเขาใช่ไหมครับ
ถ้าปลูกเลยจะลักษณะเป็นแมสนะฮะ เขาจะแปรรูปมากกว่าแต่ว่าถ้ามุมของบ้านจัดสรรเนี่ยจะปลูกเป็นแนวไม้ประดับ
อืม
แล้วก็เป็นไม้จัดภายในเพราะว่ามันฟอกอากาศได้
ต้นองุ่นทะเลทราย
ใช่ไหมครับสวนไส้เดือน องุ่นทะเล300ครับ
อันนี้ตระกูลต้นดอกหน้าวัวครับ สวยครับสวย ให้ดูชัดๆ ถามที่มีราคาเท่าไหร่
ดอกแล้วก็พอตัด ตัดแล้วเดี๋ยวมันจะแตกมาหน่อก็จะพอต้นกล่องกัน
ขอโทษนะครับอันนี้ต้นอะไรครับพี่
อันนี้มาการเร็ตครับ
มาการเร็ต ชื่อแต่ละชื่อนี่สุดยอด สวยมากครับ ขอโทษนะครับอันนี้ต้นอะไรครับพี่
ไหนคะว่านงาช้างค่ะพี่ถ่ายได้ค่ะ
อ๋อ สวยมากเลยนะครับ อันนี้เราถักไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ว่านงาช้าง
อันนี้คนกำมะหยี่ด้วยอันนี้ส่งตุรกี
อืม
ส่งส่วนมากส่งออกเมืองนอกนอกจริงเดี๋ยวเมืองนอกถึงจะเอาเข้า
ขอ ขอโทษนะครับผมขอถามราคาหน่อยได้ไหมครับราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่
อันไหนคะอันนี้เหรอ 150อันนี้80
ใช่ครับ อ๋อ 150 80 บาท
ธรรมดา จ้า
แต่สวยมากนะ
มันจะแทงตรงกำมะหยี่นี่แหละค่ะพี่
มันใหญ่ขนาดไหนครับผมถ้าเวลามันเต็มที่แล้วอยู่ประมาณไหน
ที่จริงอ่ะเปียน่ะมันถักขนาดใหญ่ก็ได้ แต่ว่าถ้าเราสตาร์ทถักมันไว้แล้ว มันจะแทงหน่อมาด้านข้าง มันจะไม่โตไม่ตาย แต่มันจะแทงหน่อมาใหม่แล้ว
อ๋อ
อันนี้ถ้าทำแบบนี้เราจะสตาร์ทมันไว้แล้ว
อืม อ๋อมันก็จะไม่โตจากนี้มากมายแต่มันออกด้านข้างแล้ว
ใช่ไม่โตแล้วก็คือจะแทงหน่อมาให้ด้านข้างแล้ว
แสดงว่าปลูกในบ้านมันก็ไม่ได้โตขึ้นไปกวน
ใช่ไม้ฟอกอากาศ เป็นไม้ฟอกอากาศ
อ๋อ
ไม้ทั่วไปมันปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้ปล่อยออกซิเจน ไม่แย่งอากาศคนหายใจ
อืม อ๋อ
ดูดสารพิษสารเคมีที่มันส่งออกไปประเทศเกาหลีอ่ะ ในห้องนอนห้องแอร์ห้องเย็นทุกอย่าง
อืม ว่านงาช้างนะครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ
ใช่
อันนี้ว่านงาช้างครับสวยมากครับถักเป็นเปียเลยครับ
นี่ก็มีที่ไทยใหญ่
อันนี้จะเป็นต้นใหญ่ครับที่ไม่ได้ถัก ก็เป็นว่านงาช้างเหมือนกัน สวยมากครับสวยมาก คลิปนี้สำหรับสายต้นไม้โดยเฉพาะครับผมพาไปดูไม้ประดับในงานของสวนจตุจักรครับ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ Bao iSaan Story หาคลิปใหม่ๆมาแบ่งปันกันอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ